สวัสดีครับ พบกับพี่ฟิล์มอีกแล้วนะครับ ใน Brookhaven วันนี้นะครับ เราอยู่กับน้องๆ FC ของเราเช่นเคยเลยเอาทุกคนกระโดดนะครับพี่ โอ้สวยงามเลิศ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 วันนี้นะครับเราจะมาพาน้องๆของเรานะครับ มาเป็นผู้เล่นใน Squid Game ซีซั่นสามกันนั่นเอง โดยซีซั่นสามนะครับจะคาบเกี่ยวกับซีซั่นสองนั่นเองนะครับ ซึ่งเกมบางเกมนะครับเราไม่สามารถสร้างได้เนาะคร่าวๆนะครับ ตอนนี้เราจะมีเกมประมาณ สาม เกมนะครับที่เราสร้างได้ใน Brookhaven รอบนี้นั่นเอง และเกมที่หนึ่งนะครับที่เราจะเอามาเล่นนั่นก็คือเกมนี้เลยโกโกวานั่นเองโกโกวาวันนี้ของเรานะครับ มาเพียงรูปเนาะตัวจริงไม่มานะครับ มาเป็นรูปแบบนี้เลยนะครับเออดูไปดูมาเนี่ยเหมือนโกโกวาเสียแล้วเอารูปมาแปะเลยเนาะแปลกดี ก็ถือว่าสวยครับ เกมนี้นะครับกติกาก็เดี๋ยวจะบอกกันอีกทีนะครับ แล้วก็เกมต่อมานะครับนั่นก็คือเกมกระโดดเชือกนั่นเอง ซึ่งเกมนี้นะครับจะมาในซีซั่นสามนะครับนี้ก็จะเป็นเกมกระโดดเชือกนะครับ ก็จะอยู่ด้านหลังโรงเรียนนะครับ อยู่ตรงด้านนี้นั่นเอง ก็บอกเลยว่าเกมนี้เราใช้เวลาคิดพอสมควรเลยนะ เพื่อให้มันสามารถเล่นใน Brookhaven ได้นั่นเองนะครับ มันอาจจะไม่ได้แกว่งเชือกนะครับ แต่มันจะเป็นการเลื่อนเชือกไปเลื่อนเชือกมานั่นเองนะครับ และให้น้องๆกระโดด และกติกานะครับ อาจจะไม่ได้เหมือนใน Squid Game นะ เพราะว่ามันจะเป็นกติกาของทางพี่เองนั่นเองนะครับ ให้เกมมันสอดคล้องกับตัว Brookhaven นั่นเอง และเกมสุดท้ายนะครับผมเราจะใส่มาในรอบนี้ ถ้าใน Squid Game นะครับนี่จะเป็นเกมสุดท้ายเลยก่อนที่จะรู้ผลผู้ชนะนะครับ ซึ่งเราจะตั้งชื่อเกมนี้นะครับ อาจจะไม่ได้ตั้งชื่อเกมตามใน Squid Game แต่ชื่อเกมของเราคือเกมซูโม่นั่นเองนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นเกมซูโม่ส่วนกติกาเราจะไปว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาทำคลิปแบบนี้ด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์คลิปนี้นะครับ และที่สำคัญนะ อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วก็กดเข้า Discord ใต้ description ให้กันด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่าวันนี้จะมีผู้เล่น Squid Game คนไหนเข้ามาในวันนี้บ้าง มาดูกันเลย Let's go เรามาเริ่มกับน้องคนแรกครับ น้องภูหมายเลข สามสามสาม นะครับโอ้โหหน้าเหวอแต่ยังไม่ได้เล่นเลย คนต่อมาก็เป็นน้องนาน่านั่นเองนี่รวบผมไหมครับรวบผมไหมคนต่อมาก็จะเป็นน้องแฟงหมายเลข สองสองสอง นี่ แล้วคนนี้ก็จะเป็นน้องทีมครับหมายเลข สี่ห้าหก นะครับ คนต่อมาก็จะเป็นน้องมาม่าผัดหมายเลข สามสามสาม เตนุชหมายเลข ศูนย์หกเจ็ด นะครับ น้องอมสิขอให้พระคุ้มครองด้วยเถิดสาธุ เก้าเก้า นะครับ หมายเลข ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ คนต่อมาน้องนัวหมายเลข ศูนย์หกเจ็ด นะครับ น้องนัทกี้หมายเลข หนึ่งสองศูนย์ น้องไอซ์นะครับผมอยู่ด้านนี้ตัวเล็กๆนะครับ อันนี้หมายเลขอะไรพี่มองไม่เห็นเหมือนกัน คนต่อมาก็จะเป็นอันนี้อะไรเนี่ยลิ้นหลุยเลยเนี่ยลิ้นหลุยลิ้นเหลอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้หมายเลขห้าห้าห้านะครับ คนต่อมาก็จะเป็นฉันมีนามว่าฮิโนกินะครับ น้องการ์ตูนพี่สเปนนะครับศูนย์ศูนย์หนึ่ง น้องเนเวอร์อันนี้ไม่รู้ว่าใครเหมือนกันป้ายป้ายเขียนว่าอะไรน้องมังกรนะครับ น้องสตาร์บัคน้องคิวคิวน้องตะหน่อยนะครับ และผู้คุมของเราอีกสองคนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผู้คุมเอิร์ธและผู้คุมพอสนั่นเองครับ เอ อและนี่ก็คือคนที่จะมาเข้าร่วมเกม Squid Game ของเราวันนี้ โดยเกมแรกของเรากับเกมโกโกวานั่นเอง กติกาของเกมโกโกวานะครับให้ทุกคนกดท่าซ่อนได้เลยครับผมเชิญครับเชิญผู้เล่นทุกคนกดท่าซ่อน หลังจากผู้เล่นทุกคนนะครับกดท่าซ่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เกมของเราก็จะเริ่มขึ้น โดยกติกานะครับเราจะพูดว่าโกโกวาแบบนี้นะครับแต่เราจะใช้ให้เหมือนกับพี่ไม่รู้ว่ามันจะติดลิขสิทธิ์ไหมก็ขอให้ไม่ติดแล้วกันนะครับเราจะใช้คำว่า A E I O U ซึ่งเมื่อไหร่ที่หยุดเมื่อนั้นนะครับทุกคนจะต้องหยุดตามนั้นนะครับและนี่คือกติกาคร่าวๆของเรานะครับในเกมโกโกวาเกมแรกของเรา ถ้าใครนะครับยังไม่หยุดทางผู้คุมนะครับจะเดินไปชาร์จและคนนั้นจะหลุดออกจากเกมทันที ถ้าพร้อมกันแล้ว เรามาเริ่มกับเกมแรกกันเลยกับเกมโกโกวายองฮีรออยู่ตรงนู้นนะครับไปหายองฮีให้ได้นะครับสู้ๆเป็นกำลังใจให้ และถ้าพร้อมแล้ว A E I O U อ่าตอนนี้นะครับทุกคนหยุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮ้ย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 น้องมังกรครับจัดการครับสามเก้าศูนย์ครับผมออกจากสนามครับคุณหลุดออกจากสนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณหลุดออกจากสนามแล้วเออน้องไอซ์ครับหมายเลขห้าห้าหกครับเชิญออกจากสนามครับหลุดออกจากสนามเรียบร้อยครับผมอ่าตอนนี้มีผู้เล่นนะครับออกไปเฮ้ยเมื่อกี้หมายเลขอะไรครับเมื่อกี้หมายเลขอะไรขยับตัวเมื่อกี้หมายเลขอะไรผู้คุมชาร์จหน่อยครับหมายเลขอะไรเมื่อกี้นี้เห็นแวบๆคิวหรือว่าน้องสตาร์บัคครับเมื่อกี้นี้สารภาพมาครับเดี๋ยวเราจะไปดูคลิปย้อนหลังนะถ้าไม่สารภาพมาน้องคนไหนครับวันนี้นะครับสตาร์บัคครับออกนอกเกมเลยครับหมายเลขสองสองสองครับเชิญครับผมยามมาอุ้มออกไปเลยครับพี่ยามมาอุ้มออกไปเลยยามมาอุ้มออกไปเลยครับใช่ไหมคนนี้ถูกไหมอ่าออกเลยครับเชิญครับสรุปได้แล้วนะครับก็คือเมื่อกี้ผู้คุมนะครับได้ใช้ตะกร้าลากน้องออกไป <laughs> ฉะนั้นก็เชิญสตาร์บัคกลับจุดเดิมครับมาเราจะมาต่อกันเลยนะครับ A E I O U อ่าหยุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮ้ยรอบนี้มาตึงนะครับไม่มีใครที่แบบว่าเผลอกดลุกนะครับหรือว่ามีใครที่ไม่ยอมหยุดรอบนี้เราจะมาแบบง่ายๆยากๆขึ้นนะง่ายๆยากๆขึ้นคืออะไรเออแต่ขอให้แบบว่าทุกคนไปถึงตรงนู้นให้ได้นะครับพี่อยากให้ทุกคนได้ลองเล่นเกมกระโดดเชือกที่พี่อุตส่าห์คิดนานมากมากับ A E I O U มีใครไหมครับผู้คุมจัดการหน่อยครับมีใครไหมไม่มี A E I O U ลืมบอกไปนะครับว่าถ้าใครเข้าคนสุดท้ายคนนั้นคือว่าต้องออกจากเกมนี้นะครับตามนั้นนะครับสามคนสุดท้ายแล้วกันจะโดนคัดออกจากเกมนี้นะครับมีคนมีคนเข้าช้าเหรอมีคนอะไรรู้สึกมีคนเข้าช้าอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเราค่อยๆมา A E I O U มีไหมมีไหมผู้คุมผู้คุมสังเกตคนไหนครับไหนผู้คุมชาร์จแล้วผู้คุมชาร์จแล้วใช่ไหมคนนี้ใช่ไหมมั่นใจไหมผู้คุมมั่นใจกระโดดสองทีกระโดดไหมครับผู้คุมยังไงกระโดดสองทีแล้วผู้คุมมั่นใจเชิญครับผมน้องทีมครับเรียบร้อยเราเก็บไปแล้วอุ้ยตอนนี้มีคนออกไปนะครับสองคนและในเกมเกมนี้นะครับประมาณ สองถึงสาม คนแล้วนะครับออกไปจากเกมเกมนี้มาต่อ A E I O U A E I O U อ่าสติมีสติกันทุกคน A E I O U เฮ้ยทำไมทุกคนมีสติกันขนาดนี้แต่มีคนลังท้ายอยู่ไกลมากเลยอ่ะน่าเป็นห่วงจังเลยคนนี้จะถึงไหมนะน้องมาขอให้ถึงเส้นชัยนะครับ A E I O U มีใครไหมครับที่ตอนนี้ที่ผู้คุมเราเลงว่าแบบเอ้ยไม่มีเนาะไม่มีใช่ไหม A E I O U A E I O U เฮ้ยเมื่อกี้มีคนไปก่อนเวลาหรือเปล่าการ์ตูนแล้วไปก่อนหรือเปล่า แล้วไปก่อนอ๋อไม่ไปก่อนใช่ไหมโอเคเราได้สามคนผู้แพ้สำหรับเกมนี้แล้วครับขอแสดงความเสียใจกับน้องนัวน้องแฟงและน้องมาร์ทด้วยครับเชิญออกจากการแข่งขันเราไปครับเชิญครับผมยิงทิ้งเลยครับยิงทิ้งเลยเหมือนกันเออสุดยอดครับไปเจอกันที่เกมต่อมาเลยครับผมเจอกันที่ด้านหลังโรงเรียนได้เลยครับเจอกันครับมาเรามาเริ่มกับเกมที่สองกันเลยนะครับผมกับเกมกระโดดเชือกนั่นเองโดยในรอบนี้นะครับเราจะมีผู้คุมหนึ่งคนนะครับขับรถนะครับซึ่งรถจะเลื่อนไปซ้ายขวานั่นเองนะครับและเราจะมากระโดดกันนะครับทีละสี่คนนะครับผมโดยสี่คนที่จะกระโดดนะครับต้องกระโดดไปให้ถึงฝั่งนู้นนั่นเองโดยที่กระโดดไปห้ามโดนเชือกเด็ดขาดนะครับอ่ะผู้คุมลองขยับหน่อยครับผมลองขยับแบบช้าๆหน่อยครับสักสองทีอ่ะจะเป็นแบบนี้ครับขยับแบบนี้นั่นเองนะครับระหว่างทางนั่นเองเออขยับประมาณนี้แอบช้าไปหน่อยไหมเอาเอาเร็วขึ้นกว่านี้สักนิดนึงได้ไหมครับผู้คุมลองเร็วกว่านี้ขึ้นอีกสักนิดหนึ่งได้ไหมครับลองเร็วกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งประมาณนี้นะครับโอเคพร้อมหรือยังครับผมอ่ะสี่คนแรกเชิญเลยครับผมกับสี่คนแรกมาเลยมาเลย let's go สี่คนแรกกระโดดครับกระโดดเชือกครับไม่ได้เดินไปฝั่งนู้นเลยครับพี่กระโดดครับพี่แล้วทำไมเชือกเราไม่ขยับเลยครับผมเชือกโอ้ยกูจะบ้าเชือกเราค่อยๆขยับหน่อยครับผมค่อยๆขยับหน่อยโอเคอ่าค่อยๆขยับครับผมอ๋อโอเคให้มันไปฝั่งนู้นได้ไหมครับอ๋อก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้แอบยากไปไหมหรือว่าเราจะเอาเปลี่ยนไหมครับมาทุกคนพร้อมกันหมดเลยทีเดียวรอบนี้กำจัดคนออกแบบชิวๆเลยเราจะไม่เดินไปไหนทั้งสิ้นทุกคนยืนระนาบกับเส้นเลยครับยืนระนาบกับเส้นเชือกเลยเชิญจัดเลยครับระนาบกับเส้นเชือกและเตรียมกระโดดนะครับผู้คุมไม่เกี่ยวไปยืนตรงด้านนู้นเลยครับเชิญครับเพราะอีกไม่นานจะเจอมหกรรมนะครับทุกคนกระโดดพร้อมกันนะครับซึ่งก็จะหน่วงกันทั้งเซิร์ฟนะครับผมไม่ต้องกลัวครับยืนที่เส้นเชือกเลยครับยืนที่เส้นเชือกยืนจนถึงด้านนี้เลยครับยืนถึงด้านนี้เลยมายืนจนถึงด้านนี้เลยครับอ่าจัดการมายืนจนถึงด้านนี้เลย มาเลยครับผมมายืนถึงด้านนี้เลยมาเราจะเริ่มกันนะครับผมมายืนเลยนะครับอ่ะพร้อมยัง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 ครับพร้อมยังมายืนมายืนครับยืนระนาบกับเส้นเชือกนะครับระนาบครับระนาบพี่ชิดกับเส้นเชือกครับอ่ะถ้าทุกคนแล้วเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วมาอ่ะเชือกขยับครับผมซ้ายขวาครับขยับครับอ่ารอบแรกกระโดดผ่านรอบสองเอออึบอึบอ่าอ่ามีใครโดนหรือยังมีใครโดนหรือยังผู้คุมคุมครับผู้คุมดูไปคุมมาเลยไปจัดการเลยคนไหนโดนแล้วไม่ไม่ไม่ใช้อันนี้นะครับไม่ใช้อันนี้นะครับจัดการจิ้มนะครับเปิดไมค์พูดก็ได้ครับอ่ะมามีคนโดนแล้วหนึ่งคนมาวันนี้ครับเชิญออกครับมาคนต่อมาครับอึ๊บฟึบอ่ะฟึบเออได้อยู่มาได้อยู่เออเออเมื่อกี้หยุดหยุดหยุดเมื่อกี้เห็นแล้วเมื่อกี้เห็นแล้วตาน้อยครับเชิญครับตาน้อยตาน้อยสตาร์บัคครับเชิญครับเชิญมารอบสุดท้ายครับเฮ้ยไม่รอบสุดท้ายดีกว่าคัดให้เหลือสองคนเลยดีกว่าครับมามาเชิญครับรอบนี้ครับมากระโดดต่อครับกระโดดเลยกระโดดเลยเชือกครับขยับได้อ่าอึบอึบอึบเอ้ยเฮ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 ้ยคิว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 เชิญมากระโดดครับกระโดดต่อเมื่อกี้อะไรนะศูนย์ ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ ห้า หกเชิญครับศูนย์ ห้า หกออกครับศูนย์ ห้า หกเชิญครับโดนแล้วมีเพื่อนมาฟ้องมาต่อครับต่อครับมาต่อเลยอึ๊บเอารอบนี้อึ๊บอุ้ยใครโดนไหมมีใครโดนไหมทุกคนสังเกตทุกคนสังเกตอึ๊บสังเกตสังเกตดีๆสังเกตดีๆครับมีใครโดนหรือเปล่ามีใครโดนหรือเปล่าใครใครใครตะนอยเห็นไหมเมื่อกี้หยุดหยุดหยุดเชือกหยุดกันครับใครใครเออเนเวอร์ครับเชิญเชิญครับเชิญเนเวอร์ออกเลยครับมาไปสู่เกมสุดท้ายกันเลยแล้วกันครับผมเชิญครับทุกคนด่านเกมสุดท้ายครับป่ะ let's go เจอกันสู่ด่านเกมสุดท้ายของเราในรอบนี้นั่นเองมา let's go วิ่ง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 ครับอ่ะเชิญผู้คุมครับเชิญผู้คุมทุกคนนั่งเก้าอี้ของทุกท่านเลยครับผมนั่งเก้าอี้รอบๆสนามเลยแล้วผู้เล่นนะครับอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมกติกาในรอบนี้ของเรานะครับเราจะให้ผู้ที่ผ่านเข้ารอบสี่คนในรอบนี้ใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่ารถเข็นในการเข็นคนออกนะครับจะทำยังไงก็ได้ให้ฝั่งในให้เราอ่ะยืนเป็นคนสุดท้ายนะครับยืนเป็นคนสุดท้ายนะครับทำยังไงก็ได้ให้ยืนเป็นคนสุดท้ายอยู่เป็นคนสุดท้ายให้ได้ทำไมถึงบอกว่านัดไม่เกี่ยวครับทำไมถึงบอกว่านัดไม่เกี่ยวนัดตุยตอนเกมอะไรเอ่ยเมื่อกี้ครับเมื่อกี้เหรอเกมเมื่อกี้เหรอนัดยังไม่ตุยครับผมนัดยังไม่ตุยครับเกมนี้ก็พยายามนะครับผลักคนออกให้ได้ละกันเราจะเริ่มกันจนกว่าจะได้ผู้ชนะเพียงหนึ่งคนที่ยังอยู่ในเส้นสีแดงนะครับตามนั้นนะครับมาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะพร้อมเริ่มกันเลยนะครับถ้างั้นก็เตรียมอุปกรณ์ครับเตรียมอุปกรณ์หยิบอุปกรณ์ขึ้นมาหยิบอุปกรณ์ขึ้นมาครับยืนสี่มุมเลยครับยืนสี่มุมของสนามเลยเชิญครับสี่มุมของสนามและถ้าพร้อมกันแล้วยืนสี่มุมของสนามแล้วนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเริ่มได้เลยครับผมทั้งสี่ผู้เล่น จัดการเลยเฮ้ยเฮ้ยตอนนี้เริ่มแล้วเริ่มแล้วเฮ้ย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 ล้มล้มล้มใครจะได้ออกไปก่อนใครจะได้ออกไปใครจะโดนผลักออกไปเฮ้ยตอนนี้เกมยืดเยื้อมากเลยนะครับทุกคนกระโดดเป็นกระต่ายกันเลยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้มีคนออกเฮ้ยใครออกเมื่อกี้นี้พี่แป๊บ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 เมื่อกี้เหมือนใครออกหรือเปล่าพยายามดันนะครับพยายามดันเพื่อนออกให้ได้เร็วที่สุดดันเพื่อนออกให้เร็วที่สุดครับดันเพื่อนออกให้เร็วที่สุดอึบอึบไว้อึบไว้อึบไว้อึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ออกไหมออมสินถูกออกไหมเมื่อกี้ผู้คุมครับเมื่อกี้ออมสินออกไหมเรียบร้อยเรียบร้อยยังไงยังไงหยุดก่อนครับหยุดก่อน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 ผู้คุมครับเมื่อกี้มีใครหลุดออกไปหรือเปล่าผู้คุมเดินมาหาหน่อยเมื่อกี้เขาพิมพ์ว่าอะไรสามสามสามภูออกคนแรกอ่าภูเกินเส้นครับเชิญภูออกได้เลยครับมีใครอีกไหมครับนอกจากภูมีใครอีกไหมมีใครอีกไหมครับมีใครอีกไหมไม่มีแล้วนะไม่มีแล้วนะไม่มีแล้วนะการ์ตูนอ่ามีผู้คุมมาบอกว่าการ์ตูนงั้นเหลือกันสองคนแล้วเหลือกันสองคนแล้วครับผมถ้างั้นขอเชิญผู้เล่นทั้งสองคนครับประจำมุมฝั่งตรงข้ามกันเชิญครับและตอนนี้เหลือศูนย์ ศูนย์ สองและผู้เล่นหมายเลขอันนี้หมายเลขหนึ่ง สอง ศูนย์นะครับเหลือกันสองคนแล้วใครจะไปเฮ้ยผู้คุมกวนตีนและผู้คุมเริ่มกวนแล้วผู้คุมผู้คุมถอยครับผู้คุมครับไม่กวนเพื่อนครับไม่กวนเพื่อนไม่กวนเพื่อนมาครับหนึ่งสองสามเริ่มครับผมมาแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วกระโดดใส่กันแล้วอึบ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 ใคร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 จะออกก่อนกันผู้คุมดูดีๆผู้คุมดูดีๆใครจะออกใครจะออกเออระหว่างนักกี้กับใครนะเออเออเออใครออกเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นไหมผู้คุมเห็นไหมเมื่อกี้มีไหมเมื่อกี้มีใครออกไหมผู้คุมเห็นกระโดดผู้คุมเห็นผู้คุมเห็นใช่ไหมหรือว่าออกพร้อมกันหรือยังไงเป็นคนกระเด็นเลยใครครับผู้คุมอ่ะหยุดครับหยุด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 ผู้คุมว่าใครครับออมสินครับผมและผู้ชนะครับเชิญครับผมขอแสดงความยินดีกับน้องนักกี้ใช่ไหมที่เป็นชนะคนที่ชนะใช่ไหมหรือยังไงหรือว่าออมสินออกหรือยังหรือว่ายังไม่ออกยังไงอ้าวออมน้องพิมพ์ออมไม่เฉยออมสินไม่เป็นไรคือออมสินแพ้หรือออมสินชนะเมื่อกี้คือออมสินออกหรือยังผู้คุมครับเปิดไมค์บอกก็ได้ครับเปิดไมค์บอกก็ได้ออมสินยังใช่ไหมออมสินยังใช่ไหมแข่งใหม่ไหมคะโอเคยังไม่ได้ผลแล้วกันเอาใหม่อีกหนึ่งรอบครับผมมาประจำที่ครับผู้คุมเชิญนั่งครับผู้คุมเชิญนั่งอยู่รอบๆมุมรอบๆมุมครับจะได้สังเกตแข่งสังเกตคู่กันถ้าสมมติผู้คุมเห็นใครหลุดออกนะครับให้ผู้คุมเดินออกจากเก้าอี้ที่ผู้คุมนั่งได้เลยมาเดินครับผู้คุมนั่งนะครับผู้คุมนั่งนะครับเพื่อไม่ให้มันวุ่นวายนะครับผู้คุมนั่งครับผู้เล่นที่ตกรอบแล้วก็นั่งนะครับอ่ะเชิญนั่งครับเอ้ยอย่าเพิ่งครับผมพี่เล่นไงกับตีไก่เลยพี่อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งพร้อมยังครับพร้อมยังอ่ะพร้อมแล้วหนึ่งสองสามเชิญครับผมมาเลยครับตอนนี้เฮ้ยกระโดดมาแล้วดึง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 เอาเอาแล้วเอาแล้วยังไงยังไงเฮ้ยจะมีใครนะครับผลักกันได้ออกไปก่อนเฮ้ยเมื่อกี้นัดหรือเปล่านัดหรือเปล่าเมื่อกี้เมื่อกี้เหยียบเส้นแดงนะเมื่อกี้เหยียบเส้นแดงนะเมื่อกี้เห็นเหยียบเส้นแดงนะรอดูซิรอดูใครจะออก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 ยังไงยังไงยังไงเออมีความคืบหน้าอ่ะรอบนี้ห้ามกระโดดแล้วครับผมมาหยุดกระโดดครับเชิญอ่ะคราวนี้ใครจะเอากันออกกันได้ล่ะคราวนี้หยุดกระโดดแล้วยังไงเฮ้ยเมื่อกี้ออกไหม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 ออกออกไหมใครออกครับเมื่อกี้นี้กระเด้งออกคู่งั้นก็แพ้ทั้งคู่ครับผม งั้นก็ไม่มีใครชนะใน Squid Game รอบนี้ไปก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ <laughs> สำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาทำคลิปแบบนี้ด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์คลิปนี้แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดเข้า Discord ใต้ description ด้วยกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ